สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนานะครับพบกับผมนะครับนายดังรถเก่าซิ่งนครเขินทีมคือเก่า เมื่อนี้ครับมาพบกอดัง อยู่ลานนะครับบ้านเขินตำบลเขินอำเภอน้ำเก่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับร้านเอ็มยานยนต์นะครับซื้อขายรถไถ นะครับรถไถเดินตาม อ่าบึงกอนกันละกันนะครับ เมื่อนี้นำมาเสนอนะครับ จะเป็น ซาลีลากหรือพ่วงนะครับบ้านเฮา เป็นเทรลเลอร์เล็ก งามๆพี่น้องเลย คันนี้เป็นเครื่องคูโบต้า อาร์ ที เก้าสิบพัด หางสยามนะครับ อ่ะหน้าเบื้องต้น สวยครับหน้าเบื้องต้น เช็คเรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์ล้านนะครับ รถไถเดินตามซิ่ง เพจสีเกตนะครับช่างเอ็มนครเขินนะครับ คันนี้เป็นเจ้าโลก ร้อยห้า แอล เอ็ม นะครับ สวยเป็นหางสยาม มีหลายตัวครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ มาตามร้านหรือ สอบถามที่ร้านนะครับที่บ้านเขินตำบลเขินนะครับ สอบถาม ทางใด คันนี้เป็นเครื่อง อี ที อ่า อี ที แปดสิบ หางสยามนะครับแยกโค้งแยกหาง แยกล่างได้ทุกตัวนะครับ เป็นยาง รถกระบะนะครับ ละคันนี้เป็น จี เอฟ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม แอล นะครับเจ้าโลก หางสยาม แยกเครื่องได้ครับแยกเครื่องแยกหาง แยกสุโตนะครับหรือว่าสี เก็บงานนะครับจะเป็นประกับเบรก เกียร์ เช็คน็อตเช็คยังให้เรียบร้อยครับทั้งลาน และมีเครื่องบิวไหมนะครับ เครื่องบิวไม่ก็มีมีหลายโต สนใจสอบถามได้นะครับอยากได้สีหยัง คันนี้เป็นเจ้าโลกครับ บิวใหม่เห็ดสีใหม่ อ่าสวยครับ อ่า นี่ก็เป็นอาทิลอยนะครับบิวใหม่ อยู่ที่ร้านมีหลายครับรับซ่อม ตีเทิร์น ทั้งยันมาทั้งคูปตานะครับ หรือเครื่องพวกโกลเด้น ทะเลทองนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งหางนะครับ หางก็จะมีหลายนะครับเป็นลุงเพชร อ่า เป็นลุงเพชร อ่าเป็นสิงโตทอง นะครับหลายตัวครับ อ่าจะเป็น มีหลายโตครับท่านใดสนใจรุ่นใด สอบถามทั้งเพจนะครับ น้องเอ็มหรือธนโชติแสงสิงห์นะครับ มีหลายครับนะจะเป็นหางสยามตัวนู่น ตัวธรรมดานะครับ มีทั้งเครื่องมีทั้งโค้ง แยกล่างก็ได้ครับโค้งหางชุดผันไถ เอ่อชุดเตรียมลงหน้านะครับณเบื้องต้น นี่คือโกดังนะครับ อยู่ที่บ้าน จะซื้อจะขายที่ใดนะครับนึกถึงเฮ้านะครับนายดัง และน้องเอ็ม ธนโชติแสงสิงห์ อะไรนะครับแยกเรียบร้อย พวกนี้จะเป็นอะไรของ มีทั้งยันมามีทั้งคูบต้านะครับ หรือว่าจะหาอะไร หาชุด หม้อน้ำ หาชุดฝาคาง ฝาหลัง โมเล่นะครับ อันนี้จะเป็นส้นของยันมา อันนี้เป็นคูบต้านะครับอันนี้เป็นถังน้ำมัน บ่ท่านได้แยกนะครับบ่ท่านได้คะ นะณเบื้องต้น หรือว่าสิเอาลูกทวง อาการรถเป็นยังไงสอบถาม สั่งได้นะครับ มีหลายรุ่นครับ จะตีเทิร์นจะแลกเปลี่ยน สอบถามได้โดยตรงนะครับ ที่เพจรถไถนา รถไถ เดินตามสิ่งนะครับ นี่เป็นสร้างนะครับ หรือว่าสิเป็นตัวใหม่ครับตัวใหม่ก็มีครับ ตัวใหม่ๆก็หลายตัวครับตัวนี้เป็นเจ้าโลกคือกัน เจ้าโลกแปดห้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่โค้งหางนะครับ ราคาหลักพันถึงหลักหมื่นแล้วแต่สภาพแล้วแต่ เครื่องนะครับ อันนี้เป็น ร้อยอาที่ร้อยพัดนะครับ หางลิงลมหางสวยครับอันนี้ หางสวย อุ้ย ช้างสยาม นี่เป็นหางบิ๊กยูแปดแปดครับเครื่องอาที่ร้อยสิบ ชุดนี้ก็ประมาณ สามหมื่นกว่าบาทสามสี่หมื่นนะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆครับ ว่าจะเป็น ทั้งโค้งทั้งหาง หางเริ่มต้นนะครับในราคา สี่พันห้าร้อย แล้วแต่สภาพนะครับ สอบถามได้นะครับ ทิ้งเล็ก พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ต้องการ สอบถาม มีทุกรุ่น มีทุกหาง หรือว่าท่านอยากได้โค้งผานขาดนะครับ สอบถามได้ และยังมีบริการนะครับ ตีเทิร์นแลกเปลี่ยน อ่า เครื่องเก่าโครงเก่ามาเป็นเครื่องใหม่นะครับ สอบถามได้โดยตรงนะครับ ทางเพจนะครับน้องเอ็ม หรือธนโชติแสงสิงห์นะครับ หลายครับ อ่า ณ เบื้องต้นครับประมาณนี้นะครับ อยากได้หางสยาม หางสยามเช็คเช็คเช็คไปเสร็จเริ่มต้น เริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับ อ่า หรือว่าอยากได้หางสยามอยากได้ทั้งโค้งทั้งขาด ทั้งผานทั้งสาลีลากนะครับ อ่าได้ มีหลายขั้นนะครับ มีหลายเครื่องหลายโต อ่าตัวนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วครับ เช็คเรียบร้อย นี่เป็น เช็คเรียบร้อยครับเข้าหา ที่ร้อยสิบ อันนี้เป็นร้อยสี่สิบนะครับ เสียไปขึ้นรถอีแตนโอ้ย ฮะ ร้อยสี่สิบครับ ไปขึ้นรถอีแตนแตกๆร้อยสี่สิบ อ่าหน้าเบื้องต้นนะครับเช็คอย่าเป็นสี่นะครับเช็ค ลื้อไม่หมดนะครับลื้อ อ่าเช็คหมดทุกอย่าง นี่ครับ คันในเฮ็ดเราได้เช็คแล้วต้องเป็นสี่ครับ อ่า เบื้องต้นครับให้เบื้องสำนีก่อนนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ใส่หอมใส่ผักชีนำเด้อ นะครับ สนใจสอบถามเครื่องนะครับ เดี๋ยวสิแปะลิงก์หน้าเพจให้นะครับ ที่เพจรถไถเดินตามซิ่งนะครับ ช่างเอ็มนครเขินเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง แปด หก สี่ สองนะครับ สอบถามได้โดยตรง ฝากไว้กันแล้วกันนะครับอยู่ที่ บ้านเขินตำบลเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปบ่ถือสอบถามตามเบอร์โทร โดยตรงนะครับ ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง ทางการเกษตรทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับผม